สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาครับผมอาจารย์ Torphong songsrirote ครับ เป็นวิทยากรฝึกอบรมปฐมพยาบาลและการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน หรือ CPR หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าปั้มหัวใจนะครับวันนี้ไปดูเห็นข่าวนะครับแล้วก็มีคนลิงก์มาให้นะครับมาถามผมนะครับผมก็เลยลอง อยากจะมาให้ความรู้เบื้องต้นนะครับกับประชาชนทั่วไปหรือผู้ติดตามนะฮะ Facebook ของผม นะครับ ผมเห็นข่าวนะครับข่าวของ เว็บไซต์ของข่าวสดนะครับ ขอบคุณนะครับข่าวสดที่ลงเรื่องนี้ นะครับ หัวข้อข่าวคือผอ.เขตวูบคาสนามบอลเลยนะครับขณะทำเอ็กซ์ไซส์วันพุธตอนนี้ท่านนายกเราก็ให้นะครับให้นโยบายในการออกกำลังกายนะเชิญชวนข้าราชการออกกำลังกาย ทั่วประเทศเลยทุกวันพุธเนื้อข่าวก็คือเมื่อวันที่ 25 มกราคมนะครับเมื่อวานตอนเวลาสัก 14 นาฬิกาบ่าย 2นะฮะผอ.เขตนะผอ.สำนักงานเขตพระนคร นะครับก็ นำข้าราชการมาออกกำลังกายก็เกิดภาวะวูบหมดสติไปในข่าวก็บอกว่ามีการช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเห็นบอกไป CPR ต่อที่โรงพยาบาลปั๊มหัวใจต่อก็ยื้อชีวิตอย่างเร่งด่วนเลยนะครับตามข่าวบอกว่าท่านผอ.เสียชีวิตก็ผมก็เสียใจด้วยนะครับขอแสดงความเสียใจด้วย แต่เรื่องอย่างนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับแต่ ประชาชนหรือคนที่อยู่ใกล้เพื่อนร่วมงานญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ จะไม่รู้วิธีครับวิธีมันไม่ยากครับไม่ยาก เพราะว่า ประชาชนคนทั่วไปทำได้นะครับแต่ เมื่อได้รับการอบรมเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ความรู้เบื้องต้นนะครับในการที่จะ ช่วยนะครับ คนนะครับหรือญาติพี่น้องเราเนี่ยที่มีลักษณะวูบหมดสติแบบเนี้ย มันวูบแบบเป็นลมที่คนทั่วไปเขาช่วยกันหรือว่ามันวูบเพราะอะไรนะครับการวูบหมดสติเนี่ย เป็นหลายอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเป็นลมอย่างเดียวนะครับเกิดจากภาวะหัวใจหยุดเต้นก็ได้นะครับหัวใจวายก็ได้ นะครับทีนี้เราจะมาดูครับเราจะช่วยคนที่ประสบเหตุแบบนี้ยังไงนะครับผมพยายามพูดให้กระชับและสั้นที่สุดนะครับว่าเราจะเริ่มนะครับยังไงปัญหาของคนที่อยากช่วยเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนคนไทยเนี่ยเป็นเมืองพุทธที่มีจิตใจโอวามารีเนี่ยเห็นผู้ประสบเหตุหรือผู้เดือดร้อนเนี่ยอยากช่วยครับคนไทยมีน้ำใจอยู่แล้ว แต่ว่าการช่วยเนี่ยท่านต้องช่วย อย่างถูกต้องและถูกวิธีด้วยนะครับมันถึงจะทำให้ผู้ป่วยนั้นนะฮะ มีโอกาสรอดนะครับทีนี้มาดูครับ เราจะแยกแยะระหว่างคนที่วูบหมดสติซึ่งชาวบ้านจะชอบเรียกว่าเป็นลมอ่ะ นะครับเป็นลมคนทั่วไปส่วนใหญ่จะช่วยคนเป็นลมก็คือประเภทว่าถ้าเห็นคนเป็นลมปุ๊บก็จะคลายเสื้อผ้าเขาหลวมๆนะครับนอนลงนะครับอย่ามุงอย่ามุงอะไรอย่างนี้นะครับก็หากระดาษมาสักใบหนังสือพิมพ์สักใบมาพัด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 นะครับพัดให้อะไรฮะให้อากาศถ่ายเทนะผู้ป่วยที่หมดสติหรือเป็นลมก็อาจจะฟื้นขึ้นได้นะครับ ถ้าเป็นลมนะครับทำแบบนี้ไม่อันตรายนะครับผู้ป่วยก็สักพักก็จะมีการฟื้นได้สติกลับมา แต่ถ้านะครับ คนที่ไม่รู้นะครับ คิดว่าผู้ป่วยเป็นลมอย่างเดียวเนี่ย แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นลม เป็นภาวะหัวใจล้มเหลวหัวใจหยุดเต้นนะกระทันหัน อันนี้อันตราย ถึงชีวิตเลยนะครับถ้ายังคงจะยืนพัดต่ออย่างนั้นนะครับไม่เป็นผลดีต่อผู้ป่วยแน่นอนนะครับ มาดูครับกำแพงที่กั้นระหว่าง คนที่วูบเป็นลมธรรมดากับภาวะหัวใจหยุดเต้นมันต่างกันตรงไหน นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านดูนะครับให้ท่านฟังว่าเราจะแยกและประเมินออกยังไง มาดูเลยครับง่ายๆครับประเด็นสำคัญนะครับที่เราจะประเมิน เพื่อทำ CPR เนี่ยหรือปั๊มหัวใจนะครับคนที่จะต้องถูกปั๊มหัวใจจะต้องเป็นคนที่หนึ่งนะครับหัวใจหยุดเต้นเราจะรู้ได้ไงว่าหัวใจหยุดเต้นหลายคนนี่ก็จะดูหนังเยอะนะครับ จะไปคำชีพจรคำนั่นคำนี่อยู่นะครับอย่าไปทำอย่างนั้นครับ ท่านไม่ใช่เรียนมาทางด้าน บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย ผมเชื่อนะท่านคำไม่เจอนะครับ ผู้ป่วยภาวะแบบนี้อัตราการเต้นหัวใจจะเบามากอยู่แล้วนะครับคำไม่เจอแล้วก็เราก็นานๆจะไปคำทีคำก็จะไม่เจอนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดครับดูตรงไหนครับนะครับอันดับแรกเลยท่านเจอคนหมดสติอย่างนี้นะครับท่านปลุกเรียกเขาครับตีที่ไหล่ครับตีที่ไหล่แล้วเรียกชื่อเขาถ้าเรารู้จักชื่อเขานะครับถ้าเป็นญาติพี่น้องเราถ้าไม่รู้จักก็เรียกคุณคุณคุณก็ได้นะครับตีที่ไหล่ ตีไปแล้วนะครับดู ที่หน้าผู้ป่วยครับมีการตอบสนองอะไรไหมมีการขยับ ส่ายหน้าลืมตาหยีตาหรือเปล่าตอนที่เราตีนะครับกระดุกกระดิกไหม ถ้ากระดุกกระดิกแบบนี้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลมธรรมดาทั่วไปแต่ถ้าตีแล้ว ตีที่ไหล่แล้วยังไม่ไหวติงใดๆไม่ตอบสนองใดๆให้ท่านดูครับให้ท่านดูที่หน้าอกผู้ป่วยหรือท้องผู้ป่วยครับ ดูฮะมีการขยับขึ้นลงของทรวงอกหรือไม่ การขยับขึ้นลงของหน้าอกคือแสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยนั้นมีการหายใจ นะครับแต่ทีนี้นะครับ การหายใจมันมีแบบทั้งปกติแล้วก็แบบไม่ปกติคือผู้ป่วยวิกฤตนะครับท่านดูนะครับ ถ้าท่านมีนาฬิกาท่านจับประมาณ10วินาทีนะครับผู้ป่วยที่ปกตินะครับจะต้องหายใจได้ 2-3 ครั้ง นะแต่ถ้าท่านเห็นนะครับ จับเวลาไปหรือนับ1 ถึง 10เห็นหายใจมาเฮือกเดียวนะ เฮือกเดียวเลย อันนี้เป็นสัญญาณที่ ไม่ดีแล้วนะครับการหายใจเฮือกเฮือกหรือพะงาบพะงาบที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับ เป็นสัญญาณบอกว่า คนคนนั้นนะครับหัวใจได้หยุดเต้นแล้วนะครับถ้าท่านเห็นหายใจเฮือกเฮือกเนี่ยหัวใจหยุดเต้นแล้วฉะนั้น ท่านจะต้องเริ่มปั๊มหัวใจเขาแล้วมาดูครับ การช่วยเหลือต้องทำยังไงบ้างถ้าท่านประเมินแล้วโอเคผู้ป่วยหายใจเฮือกเฮือกเฮือก ท่านต้องโทรขอความช่วยเหลือเลยหาตัวช่วยก่อนเลยครับโดยโทรไปที่เบอร์169นะครับเบอร์ระบบการแพทย์ฉุกเฉินนะครับอยู่จังหวัดไหนก็โทรเลยครับจะติดจังหวัดนั้นหรือตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือของคนรอบๆข้างนะครับเพราะการเริ่มทำCPRหรือปั๊มหัวใจเนี่ย มันจะต้องใช้ คนเยอะเพราะว่ามันเมื่อยครับใช้พลังเยอะมากนะครับเมื่อเรียกแล้วนะท่านจะเริ่มลงมือกด หลายคนคิดว่านะครับใช้ฝ่ามือทั้งฝ่ามือในการกดหน้าอกผู้ป่วย เราจะใช้ส้นมือนะครับเราไม่ใช้ฝ่ามือตำแหน่งที่นะครับผมสอนประชาชนทั่วไปและเขาจำได้ง่าย และส่วนใหญ่จำได้นานนะครับ ก็คือนะครับให้ท่านดูนะครับระดับหัวนมนะเราทุกคนมีหัวนมหมดเลย นะครับประมาณการเอานะครับเอาคร่าวๆเลยถ้าฉุกเฉินนะครับ ดูยอดที่สูงที่สุดของหน้าอกนะยอดที่สูงที่สุดเลยก็คือจะเป็น หัวนมนะครับลากมา สองยอดนี้เป็นเส้นตรงนะครับเป็นเส้นตรงมาตัดกับกลางลำตัวนะครับโดยประมาณ ในท่าผู้ป่วยนอนนะฮะตำแหน่งที่เส้นสมมุตินี้ตัดกันก็คือตำแหน่งที่จะวางส้นมือในการกดนะครับตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยในการกดหน้าอกนะครับจะไม่ทำให้ ผู้บาดเจ็บนะครับมีการบาดเจ็บแทรกซ้อนจากการทำ CPR นะครับ ใช้ส้นมือที่ถนัดวางลงไปตำแหน่งที่ กากบาทตรงนี้นะครับ เอามือถนัดนะครับผมแนะนำเอามือที่ถนัดและเอามือที่ไม่ถนัดมา ทับซ้อนอีกข้างหนึ่งหรือจับบนข้อมือก็ได้ได้2แบบนะครับแล้วแต่ท่านถนัดนะครับ นั่งคุกเข่าข้างผู้ป่วยข้างไหนก็ได้ ข้างไหนก็ได้นะครับย้ำนะครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับ ว่าเราสะดวกข้างไหนนะครับ กดลงไปตรงๆโดยนะครับ ให้แขนเราเนี่ยตั้งฉากกับหน้าอกเสมอนะครับเสมอ ความลึกในการกดก็คือกดลึกประมาณ 5-6 เซน นะถ้าเป็นนิ้วก็2นิ้วถึง 2.4 นิ้ว ต้องลึกนะครับถ้าไม่ลึกมันจะไม่ทำให้นะครับส้นมือเราเนี่ย เราจะใช้ส้นมือเรากดผ่านกระดูกหน้าอกให้กระดูกหน้าอกไปกดทับหัวใจที่อยู่ใต้ส้นมือเราอีกทีหนึ่ง เมื่อหัวใจถูกกดนะหัวใจจะ แบนลง พอแบนปุ๊บเลือดที่อยู่ในหัวใจก็จะถูก บีบออกไป ส่งผ่านไปตามเส้นเลือดต่างๆไปเลี้ยงสมอง นะครับ ไปเลี้ยงสมองซึ่ง ก็จะทำให้สมองได้รับเลือดจากการกดของเรานะก็จะเป็นการยืดนะยืดอายุ สมองนะครับ ที่ขาดเลือดไปเลี้ยงเนื่องจากว่าหัวใจหยุดเต้นเนี่ยออกไป ความเร็วในการกดประมาณ100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีนะครับ กดให้มากกว่าวิแน่นอนครับถ้าวิหนึ่งเนี่ยถ้ากดตามวินะครับติ๊กติ๊กติ๊กเนี่ยท่านจะได้แค่60 ครั้งเองนะ ท่านต้องกดนะ ให้เร็วกว่าวินะหรือโดยเฉลี่ย2ครั้งต่อวิอะฮะจะได้120 ครั้งต่อนาทีนะครับเป็นอัตราการกดที่ ได้มาตรฐานนะครับ ทั่วโลกเขานะครับเขาก็ให้กดประมาณนี้นะครับกดไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องเป่านะครับหลีกเลี่ยงการหยุดกดให้น้อยที่สุดเพื่ออะไรครับเพื่อให้มีปริมาณเลือดไปเลี้ยง สมองและอวัยวะอื่นๆให้มากขึ้นนะครับ2นาทีเปลี่ยนคนนะครับเพราะว่า2นาทีท่านเริ่มเมื่อยแล้ว ถ้าท่านเมื่อยปุ๊บประสิทธิภาพการกดของท่านจะน้อยลงครับความลึกจะไม่ได้แล้ว 5-6 เซน กดก็จะไม่เร็วแล้วก็จะช้าลงไปนะครับทำให้ปริมาณเลือดที่เราใช้ส้นมือไปกดที่หัวใจเนี่ยจะไป เลี้ยงที่สมองไม่พอนะครับ สาเหตุที่ผู้ป่วยเสียชีวิตก็คือสมองเนี่ยขาดเลือดซึ่งเลือดจะนำพาออกซิเจนและอาหารที่สำคัญ ไปเลี้ยงเซลล์สมองนะครับสมองเป็นศูนย์รวมของการสั่งการนะของร่างกายทั้งหมด แล้วว่าอวัยวะทั้งหมดเลยนะครับเมื่อสมองตัวเองเนี่ยยังนะไม่พร้อมขาดออกซิเจนมันก็ไม่สามารถสั่งการให้อวัยวะอื่นทำงานโดยเฉพาะหัวใจ ปอดอะไรก็จะไม่ทำงานอยู่แล้วนะครับหัวใจจะหยุดเต้นนะครับเราจะไปรอรถกู้ชีพไม่ได้เลยนะครับ ครับพอเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ครับก็จะมุงดูเนาะนะครับ วันนี้ผมให้ความรู้ไปเบื้องต้นไปแล้วนะครับต่อไปนะครับท่านก็ที่ใครชอบมุงก็ผมก็คงไม่ห้ามครับก็ไปมุงต่อไปแต่ว่า หลังจากเนี้ยนะครับที่ท่านฟังผมบรรยายไปเนี่ยท่านจะเป็นผู้มุงอย่างมี คุณภาพครับ ท่านจะ ไม่เพียงแต่พูดวิจารณ์อย่างเดียวนะท่านสามารถที่จะลงมือเข้าไปช่วยผู้ป่วยได้ซึ่งจะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับที่ช่วยชีวิตคนขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับหาก สงสัยประการใดก็ ถามเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็จะให้ความรู้เพิ่มเติมไปนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ